เอาในทานมาห้ามน้ำพระพุทธ เอาเล่า นะ เอาผู้เฒ่าผู้แก่ใส่กัน เอาย่างงาน
ฮัลโหล
ตลาดบัด
อาบดี ทางนั้นผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
เออสักว่าเรียบร้อยก่อน
เออขยับรถออกไปอยู่ข้างนอกนะเด้อบัดนี้เด้อเออเพราะว่าเพิ่นสิได้ประกาศ
เวลาแห่นะครับพุทธ
เออครูบาอาจารย์สิได้แห่เด้อ
เด้อ
เออเอาผู้ใหญ่ใจดีเนาะเออขยับรถออกไปอยู่ข้างนอกจักหน่อยแน่
ที่ยาเด้ ต้องแห่เพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญเลยเนาะ เออเฮาก็แห่ดูแห่งาน
เออ เพราะว่าเพิ่นสิได้แห่คนในบวชเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าอย่าไป
เออบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ห้องไม้ห้องจอกอยู่เฮือนในบ้านอยู่หม้องใดที่ใดเอากะเกียบเข้ามาเด้อบัดนี้เด้อ
ห้องอย่าไปต้ม เออถ้าว่าได้ยินแล้วก็ ปฏิบัติเลย
เออเพราะว่าคุณแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ถือว่าสูตรปริตรมนต์
เปิดใจ เปิดไปได้เนาะมาจากเสียเรื่องเนาะ
เอ่อทาง ศาสนาเพิ่นก็ถือว่าปิดจับแล้วแล้วเนาะ เออเอาใจเย็นๆเด้อคอยเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าเข้าแท้แป๊บนึง
โอ้ยเอ้ย ตายเอ้ย โอ้ยเอ้ย ตายเอ้ย คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเฮา อาโหธัมโม โอ้ยเอ้ย ยายเอ้ย โอ้ยเอ้ย
ไปลอย
พระพุทธเจ้า เออ
อันนั้นไปเก็บเงินนะนน เด้ข้างหลัง
เท้าถาวร เข้าไปหาคณะกรรมการสักวัน ผู้ที่สิบแปด สุดท้ายท้ายสุด แมนกับหัวผ้า นางปูนาแล้วไป บังไฟผู้ไปกันจากซาเสียเวลา เออบั้งไฟผู้ที่ว่ามีไล่ซื้อ เข้าไปตามพี่น้องเข้าไปตามลำดับ บั้งไฟตัวไหนที่ว่าคัดแล้ว และก็ผู้ที่เก้า เฮียเสียงน้อย เข้าไปเลยพี่น้องเข้าไปเลยผู้ที่ว่ามีไล่เสือ ผู้ที่สิบสัมมเนนเตือง สัมมเนนเตืองคัดแล้วแล้วบ่เข้าไปหาทั้งอนุกรรมการห่างเวที ผู้ที่สิบเจ็ดเท่าถาวร ให้ไปทั้งอนุกรรมการเพิ่นคัดบั้งไฟเรียบร้อย ถ้าคัดแล้วไปห่างเลย บั้งที่สิบแปดนี่น้ำหลังพี่น้องเนาะคัดน้ำหลังอยู่แล้ว คัดท้ายอยู่แล้ว และก็บั้งไฟที่ว่าทั้งขานอกให้มาแจ้งทั้งอนุกรรมการหน้าเวทีทั้งผามไส้สก่อน เออมาทางนี้พี่น้องมาทางนี้มาหาทัพโพสกมาแจ้งสก่อนพี่น้องได้ลงทะเบียนเรียบร้อย จังสิได้จูดได้ บังไฟทีมงานสั่ง ผู้ใดที่ว่าได้มาบูชาได้แม่นขึ้นแท้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ขึ้นแต่บังไฟที่ว่ายังบ่ทันได้จูด เออพี่นานี่เสียหลายคนอีก บังไฟขานอกที่ยังบ่ทันได้ลงทะเบียนสู้พาเอาไปหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นจูดบังไฟ จักหน่อยทั้งกระโดกกรรมการเพิ่นสิเยฮู้มันบ่ถูกได้หั่น <laughs> บังไฟที่ว่ามีปัญหา เอาให้บังไฟตัวอื่นขึ้นก่อน เพื่อบ่ให้ซักซ่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปตามไล่ซื้อพี่น้องไปตามไล่ซื้อบังไฟพุทธิวัฒน์ขันทองเข้าไปห่าง สองเจทองเข้าไปห่าง หาอนุกรรมการ สามมาดี หรือว่าน้องมาดีให้เข้าไปหาทั้งอนุกรรมการ คุณตาหรือว่าเฮียพรชัย แล้วแล้วเข้าไปรอดพี่น้องแล้วแล้วเข้าไปรอด ผู้ที่แปด ของ เฮียพรชัยทีมงานหัวหน้าตู้ใหญ่เพิ่น เนาะเออที่ปะขาว่าอยู่นี่ แม่นคัดแล้วแม่นให้ไปหา อนุกรรมการทางด้าน เวที เข้าไปเลยพี่น้องเข้าไปเลยผู้ที่ว่ามีรายชื่อเข้าไปเลย ผู้ที่สิบเอ็ด เจ้าของบั้งไฟ